สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกี๋นะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะ และถ้าดูแล้วชอบแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วย ฝากไว้สุดท้ายก่อนการรับชม ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาอย่างไร เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีเมษเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่ก่อนเลยนะคะ เปิดไพ่ทีเดียวแล้วก็อ่านกันทีเดียวเลย อันนี้สิ ตำแหน่งแรกนะคะ หน้าที่การงานของคุณนะคะ การเงิน ตัวตนเป็นอย่างไร ความรักนะคะ แล้วก็อันนี้สุขภาพนะคะ ความรักสุขภาพ บริวารที่ด้อยกว่านะคะ และสุดท้ายค่ะ โชคลาภตอนนี้ เดือนนี้สิงหาคมชาวราศีเมษนะคะอ่ะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวราศีเมษเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบว่าใจเย็นนิ่งๆ อาจจะมีความสำเร็จ หรือว่ามีอะไรให้เป็นเรื่องน่ายินดีได้แบบเล็กๆน้อยๆ ไม่เล็กน้อยในความรู้สึกคุณนะ คือถ้าเป็นคนอื่นเขาเห็นเขามองหรือว่าเขารับรู้นี่ค่ะ มันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะ แต่ว่าสำหรับคุณแล้วมันคือเหมือนกับว่าคุณได้ก้าวข้ามหรือว่าก้าวพ้นจุดอะไรบางอย่างในตัวเองไปเนี่ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าคุณวางแผนไว้ประมาณนึงแล้ว วางแผนไว้พักใหญ่แหละ ในที่สุดก็ทำได้นะคะ อ่ะ จะเด่นในเรื่องนี้ เดี๋ยวมาดูทีละตำแหน่งเลยนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะ balance งานได้ดีนะคะ แบ่งโหมด แบ่ง เขาเรียกแบ่งโหมด แบ่งภาคของตัวเองได้ค่อนข้างดี เป็นได้ทั้งบุญ เป็นได้ทั้งบูนะคะ ประคับประคอง มีงานเข้าหมุนเวียนให้ได้อยู่ตลอดเวลา ใครที่ทำงานประจำ ใครที่ทำงาน routine นะคะ ก็เขาเรียกว่า เดือนนี้ชีวิตไม่จืดชืดแล้วกัน มีงานอะไรมาให้ลุ้นให้ตื่นเต้นด้วยอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนงานที่เข้ามาเพิ่มในระหว่างเดือนมีแน่นอนนะคะ จะมีคนเอางานมาให้ แต่ว่าขอให้รับไหวแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นงานที่จะทำให้คุณนะคะ ได้โชว์ความสามารถ งานตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะ มีเอฟเฟกต์ มีผลกระทบที่เป็นด้านบวกนะคะ เป็นด้านบวก เพราะสุดท้ายก็คือนี่มันขึ้นมาเป็น success นะคะ อาจจะยากหน่อย ยาก แล้วก็ท้าทายความสามารถกันนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าลดทอนตัวคุณเลยนะ ทำไปเถอะ อาจจะยาก อาจจะเหนื่อย อาจจะต้องแบบว่าลุยกับมันนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายเราให้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ รับไปได้เลยนะ รับไปก่อนงานตัวนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินรายรับค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยนิดนึงนะ มันเหมือนกับว่าถ้าใครทำงานเงินเดือนประจำละกัน ก็จะยังคงที่ stable นะคะ คือนิ่งๆ ไม่ได้หวือหวามากมาย หรือว่ารายรับที่จะมาเป็นก้อนจากตรงนู้นตรงนี้มาเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ว่ารายจ่ายนี่สิ รายจ่ายนี่ค่อนข้างรุนแรงเหลือเกินนะ มันมีรายจ่ายอะไรที่รออยู่ข้างหลังอะ รอให้เราจ่ายอยู่หลายเลย อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นลักษณะว่าการตัวนี้ค่ะ มัน มันเหมือนกับว่าเราจะต้องจ่าย เพื่อให้ตัวเราดีขึ้นนะ หรือว่าอำนวยเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไรต่างๆนะ จ่ายทำนองนั้น หรือว่าเป็นค่าซื้อทางค่าใบเบิกทางอะไรประมาณนี้ แล้วก็คือรายจ่ายเนี่ยมันดันหลังอยู่ แต่ว่าตัวเราเนี่ยค่ะค่อนข้างจะนิ่งเฉย ยังไม่เดือดร้อน ยังไม่กระตือรือร้นหรือว่าอะไรนะ ใครที่เอ่อมีการเงินค่อนข้างจำกัด ก็อาจจะต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้ให้ดีนะคะ ว่าถึงเวลาแล้วอะไรที่ควรจ่ายหรืออะไรที่ชะลอไปได้ก่อน ก็อาจจะต้องเบรกกันนิดนึง หรืออาจจะเลื่อนอาจจะผัดผ่อนไปก่อน ใครที่มีเงินค่อนข้างฟิกนะคะ รายรับรายจ่ายก็จะต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะ ค่อนข้างที่จะจ่ายเยอะเหมือนกัน แล้วที่สำคัญคือผลักภาระการจ่ายตรงนี้ความรับผิดชอบตรงนี้ไปให้ใครไม่ได้ ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ที่เป็นคนรับผิดชอบ เหนื่อยนิดนึงนะเรื่องของการเงินแต่ว่าสุดท้ายคือผ่านไปได้ไม่มีอะไรต้องน่าซีเรียสนะ ประคับประคองได้ เพราะว่ามันเปิดมาด้วยตัวนี้เลยค่ะ หยินหยางประคับประคองขาวและดำ ปิดท้ายด้วยด้วยตัวนี้นะคะ ตัวตนของคุณมีคนช่วยเหลืออยู่นะ คนช่วยมี อ่า กุ้งมองว่าเขาน่าจะเข้ามาช่วยเรื่องของการเงิน ช่วย support ช่วยเป็นอาจจะเป็น ช่วยคิด เป็นคู่คิด เป็น อ่า ช่วยวางแผนให้อะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เข้ามาช่วย support เสริมเรื่องการเงินให้คุณโดยตรงนะ แต่ว่าก็คือ เขาเรียกว่ามีคนคู่คิดอะ มีคู่คิดมีมิตรคู่กายนะคะ เรื่องของ อ่า ตรงนี้โอเคอยู่เรื่อง ต่อมานะคะ ตำแหน่งเรื่องของความรักนะคะ ความรักตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะ ไม่นิ่งเหลือเกินนะคะ ถ้าใครที่ดูอยู่และเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเปลี่ยนแปลงอารมณ์ง่าย เดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เดี๋ยวอารมณ์ลง พอเช้าอีกอารมณ์นึง บ่ายมาอีกอารมณ์นึง ตอนเย็นเอาอีกแล้วนะ มีปัญหาเรื่องของอารมณ์นะคะ ในขณะที่คู่ของคุณนะคะ ก็จะเป็นทำนองที่ว่าค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าพอคุณอารมณ์ไม่นิ่ง เขาก็พร้อมที่จะ อ่า คือเขาก็ไม่นิ่งกับคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่าถ้ามันมีอะไรมากระทบเขา เขาก็พร้อมที่จะมี action มีการกระทำอะไรตอบสนองคุณได้ในทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใจเย็นๆ นิ่งๆเข้าไว้นะคะ และมองว่าอันนี้สำหรับคนมีคู่เลยนะ ถ้าทะเลาะกัน ถ้ามีปัญหากัน ไม่ได้เกิดจากคนนอกนะ เกิดจากตัวคุณนี่แหละ เกิดจากความไม่เข้าใจกัน เกิดจากความที่ เอ่อ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่ง แล้วพร้อมที่จะตอบสนองอารมณ์นั้นกันได้ทุกเมื่อเนี่ย เกิดจากตัวคุณเองทั้งคู่นะคะ ถ้าก็ลองใจเย็นกันนิดนึง ค่อยคิด ค่อยพูด ค่อยจากันนะคะ ตอนเวลาที่เราคุยกันเนี่ยด้วยอารมณ์ที่โมโหเนี่ยค่ะมันจะมีคำพูดอะไรที่ เป็นทำนองว่าสะใจเข้าไว้อะแต่วันความจริงแล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เต็มร้อยอาจจะแบบสักอ่า หกสิบเจ็ดสิบที่เรารู้สึกอีกสามสิบหนึ่งเรายังสามสิบสี่สิบเนี่ยค่ะมันยังมีความเกรงอกเกรงใจที่จะไม่พูดกันไปแต่พอมันเป็นอารมณ์โมโหแล้วเนี่ย ถ้าเราพยายามที่จะพูดหรือดึงดันที่จะคุยกันนะคะมันจะกลายเป็นว่าอารมณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราคุยกันมันจะ ความเกรงใจหรือความรักที่เรามีให้กันนะมันก็จะน้อยลงนะคะถึงได้บอกว่าเดือนนี้เรื่องของคนรักนะต้องใจเย็นในเรื่องของการพูดคุยนะคะส่วนของคนโสดมีเข้ามาไหมมีเข้ามาแต่ว่าไม่ไม่นิ่งค่ะคนที่เข้ามาคือมีคนเข้ามาคุยเยอะแต่ว่ายังไม่นิ่งที่จะจริงจังหรือว่าตกลงกับใครเป็นแฟนเปิดเผยเป็นตัวเป็นตนนะคะยังเป็นแค่คนคุยอยู่อ่ะ ส่วนของตำแหน่งนี้นะคะเรื่องของสุขภาพนะคะณปัจจุบันตอนนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเลยค่ะค่อนข้างที่จะเด่นนะสุขภาพระมัดระวังเรื่องของความคิดนะจะค่อนข้างคิดมากซีเรียสคือมันเป็นได้สองทางนะคือถ้าไม่คิดมากจนแบบวางไม่ลงก็จะแบบปล่อยแบบปลงไปเลยนะอ่าเป็นได้สองทางนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องอื่นๆหนักหนาไหมไม่ได้หนักหนาอาจมีการเดินทางบ้างนิดหน่อยนะคะเดินทางใกล้ๆไปเที่ยวไปพักผ่อนนะมีบ้างใกล้ๆไม่ได้ไกลมากมายก็ระมัดระวังเรื่องของอ่าการนอนนะนอนนานๆหรือว่านอนในสถานที่มันไม่ใช่ที่ของเราเนาะบางทีบางคนอาจจะติดเตียงแบบนอนนิ่มๆพอไปนอนที่อื่นไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปเจอเตียงแข็งเนี่ยอาจจะมีอาการปวดหลังปวดเมื่อยนะอ่า ไม่ไม่หนักหนานะคะเรื่องของสุขภาพเล็กๆน้อยๆอ่าส่วนตำแหน่งนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของบริวารที่ด้อยกว่านะคะถ้าใครที่ดูอยู่แล้วเป็นหัวหน้างานนะคะเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าลุยงานเต็มที่สนุกสนานไปกับลูกน้องนะคะมันเหมือนกับว่าลูกน้องทำอะไรเราก็พร้อมที่จะลุยหรือว่าลงไปทำด้วยลงไปร่วมด้วยตลอดเวลานะคะดีไหมดีนะคะแต่ว่าบางทีเราจะต้องอาจจะต้องเขาเรียกวางตัวให้ชัดเจนว่าเราคือหัวหน้าเราคือผู้บังคับบัญชาอะไรทำนองนี้นะคะบางทีถ้าเราคลุกวงในมากเกินไปนะคะมันจะกลายเป็นว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเกรงอกเกรงใจหรือ แทนที่เขาจะทำงานระมัดระวังเพื่อป้องกันแบบว่าเออเดี๋ยวหัวหน้าว่านะนู่นนี่นะ แต่มันจะกลายเป็นว่าถ้าเราสนิทกับเขามากจนเกินไปเนี่ยค่ะมันจะกลายเป็นว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหัวหน้าว่าหรอเดี๋ยวเคลียร์ได้เดี๋ยวคุยได้ไม่เป็นไรหรอกนะบางทีมันอาจจะต้องมี มีมีเว้น เว้นช่วงกันนิดนึงเว้นเว้นวรรคระยะห่างกันนิดนึงนะคะระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าถามว่าสนิทอะมันดีไหมมันดีนะมันทำให้การคุยงานหรือว่าสื่อสารปัญหาเนี่ยมันตรงมันพูดมันคุยกันได้ง่ายแต่ว่าในความง่ายนะคะ มันมีข้อเสียตรงที่มันก็จะง่ายไปทุกเรื่องแทนที่บางเรื่องค่ะเขาจะระมัดระวังหรือป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเดี๋ยวหัวหน้าจะว่าเดี๋ยวหัวหน้าจะบ่นมันจะกลายเป็นว่าไม่เป็นไรเคลียร์ได้เรื่องแค่นี้ คุยได้อยู่แล้วนะมันมีมันเป็นดาบสองคมลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าคุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าใช่ก็อาจจะถอยมานิดนึงนะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะโดยรวมนะมีเข้ามาบ้างแต่ว่าบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดใครสายบุญสายบุญหมายถึงว่าไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานโชคของคุณโชคลาภของคุณจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้จากว่าการทำบุญทำทานตัวนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่ใช่ก็อาจจะต้องไปเพิ่มเรื่องของการทำบุญนิดนึงโดยเฉพาะการทำบุญกับพระพระในวัดพระในโบสถ์อะไรพวกนี้โชคลาภจะมาจากทางนั้นนะคะหรือว่าการสื่อสารภายในจิตใจของตัวคุณเองถ้าคุณคิดจะซื้อเลขซื้อโชคเสี่ยงโชคนะคะ มันจะเป็นทำนองที่ว่าเลขเนี้ยมันจะขึ้นมามันจะผุดขึ้นมาเองเลยซื้อแบบไม่มีเหตุผลนะเลขเนี้ยฉันชอบอยู่ๆก็ซื้ออยู่ๆก็ได้ถ้าคุณที่คุณที่เป็นสายบุญอยู่แล้วนะแต่ถ้าคุณไม่ใช่แล้วคุณอยากได้คุณอยากมีนะคะราศีเมษคุณอาจจะต้องทำเพื่อให้ได้นะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยที่ไม่ผ่านการลงทุนอะไรเลยอ่าทำนองนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะว่า Magic Coin ของเรามีคำแนะนำพิเศษอะไรให้คุณในเดือนนี้กันบ้างนะคะ อันแรกมาเลยค่ะพระพุทธเจ้าเน้นเรื่องของการทำบุญมาเลย อันที่สองนะคะผีเสื้อนะคะ Butterfly ของเรา และอันที่สามอ่าอันนี้เป็น The Emperor นะคะก็ ยังขึ้นทำนองเดิมอยู่นะคะว่าเป็น เรื่องของการทำบุญนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเจอบางเรื่องบางอย่างที่ต้องใช้ความคิดใช้การตัดสินใจค่อนข้างมากแล้วก็ต้องใช้วุฒิภาวะหรือความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นต้องนิ่งต้องใจเย็นๆนะคะเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรให้ได้เหมือนผีเสื้อนะผีเสื้อเวลามันบินไปไหนเนี่ยค่ะสังเกตไหมว่า มันจะเป็นที่ มองหรือว่าที่แบบดึงดูดสายตาของคนทั่วไปให้มองตามมันเวลามันจะบินไปไหนถูกไหมคะแต่ว่าลักษณะการบินของมันเนี่ยคือมันจะบินได้เบามากไม่กระทบกระเทือนใครแต่ว่าดึงดูดทุกสายตาเช่นเดียวกันนะคะทำนองเดียวกันเลยว่าไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามนะเดือนนี้นะให้เคลื่อนไหวหรือว่าทำด้วยสติใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปแต่สิ่งนั้นถ้า ลงมือทำแล้วต้องให้มันได้เอฟเฟกต์ให้มันได้ผลกระทบอะไรที่มันกลับคืนมา อย่าดันทุลัง อย่ามุทะลุทำโดยไม่คิดหรือว่าทำโดยสะใจเขาว่าอันนี้เน้นย้ำเรื่องของความรักเลยนะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับคืนมาไม่สวยอย่างที่คิดแน่นอนอ่ะโดยภาพรวมประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย